Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม ถังป๊อบคอร์นปี 2022 นะครับผม รวบรวมมาให้ดูกันนะ ส่งท้ายสิ้นปีนี้กันไป ปีนี้เป็นปีแห่งถังป๊อปคอร์นจริง ๆ นะครับผม ถังออกมาสวยๆ เยอะมากนะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนี้เลยนะครับผม ทั้งสองค่ายเลยนะ ทั้งเมเจอร์แล้วก็ SF นะครับผมเรียกว่าเยอะมากๆ ที่อยู่ข้างหน้าจัดมาปีนี้ครบหมดแล้วสำหรับปีนี้ที่ ten Cave Collection ไม่ได้จัดแบบทุกใบทุกเรื่องนะ ไม่ไหวจริงๆ แต่ละอันแบบโหดมากๆ ทั้งขนาดนะใหญ่ขึ้น แล้วก็ราคาก็แพงขึ้นด้วยนะครับนะปีนี้ผมก็จัดมา 1 2 3 4 5 6 7 ใบด้วยกัน มีอันนึงไม่ใช่ถังป๊อปคอร์นเป็นถุงมือแก้วน้ำนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ส่วนใหญ่รีวิวหมดแล้วทุกอันนะครับผมปีนี้ที่ผ่านมาแต่เนี่ยรวบรวมมาแล้วก็จะพูดถึงถังที่ไม่ได้จัดนะแล้วออกมาในปีนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยซิว่าปีนี้จัดไปคนละกี่ถังมีใครจัดครบทุกเรื่องบ้าง เดี๋ยวที่ผมจะพูดเนี่ยเป็น 10 เลยนะ ถ้ามีใครจัดครบนี่คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ถังป๊อปคอร์นโรงหนังจริงๆนะผมก็จัดเฉพาะอันที่ผมชอบจริง ๆ แหละนะก็ซื้อทุกอันไม่ไหวและตอนนี้ตัวหนังก็ราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะตอนนี้ดูคนเดียวก็ 400 เลยนะรอบแรกวันแรกเนี่ยแพงกว่าเพื่อนด้วย แล้วก็ป๊อปคอร์นอีกนะเป็นเซ็ตโดนเดี๋ยวนี้ 400-500 ดูหนังเรื่องหนึ่งนะตก1,000นะยังไม่รวมต้องไปซื้อของเล่นสะสมอีก โอ้โห แต่ละเรื่องจุก เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยที่ถังแรกถ้าจำไม่ผิดนะของปีนี้ 2022 ถังแรกที่จัดมาคือ The Batman 2022 นะครับผมเปิดตัวมาถังแรกของปีเลยนะ ก็คือสวยว้าวมากกับเจ้าหัวในคาว batman อันนี้หน้ากากนะขนาดสเกลเกือบ1ต่อ1เหมือนกันนะ ถ้าใหญ่อีกนิดนึงจะหล่อมากๆนะครับนะแล้วก็รายละเอียด texture อย่างที่เห็นเลยคือสวยอารมณ์เหมือนแบบเป็นหนังเลยแหละนะแล้วก็มีตาเป็นพลาสติก แล้วก็ชอบรอยตะเข็บที่เย็บมารอบๆเนี่ยแล้วก็เปิดฝาข้างบนนะใส่ป๊อปคอร์นสวยมากสวยมากนะราคาย้อนดูกันเองก็ตามปกติแล้วนะ พวกนี้มากับเซ็ตแก้วน้ำนะอะไรแบบนี้ด้วย อันนี้คือของค่าย SF นะ รู้สึกว่าอย่างนั้นว้าวเลยอ่ะเมเจอร์รู้สึกจะเป็นแค่แบบถังธรรมดาสกรีนไลน์นะ อันนี้คือเจ๋งเลยนะครับ เปิดตัวมาเรื่องแรกของปี อ่ะ จบไปกับ batman 2022 ถังที่ 2 นี่เลย SF เหมือนกันปีนี้ SF มาแรง นี่เลยครับ กับถังป๊อบคอร์น Doctor Strange Multiverse of Madness สีส้มอันนี้ เป็นกล่องนะ พับได้เอาไปใส่ของก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่ป๊อปคอร์นอ่ะแล้วก็เป็นอะคริลิกสีส้มแบบนี้มานะแล้วก็เป็นเนี่ยพลังเวทมนต์ของหมอแปลกของเรานะ อันนี้สวยเลยนะ ผมเอามาใส่ Eye of Agamotto พอดีเลยเท่มากๆนะครับนะเจ๋งเลยกล่องนี้ก็ SF อีกแล้วนะ ว้าวมากของเมเจอร์จำไม่ได้แล้วเหมือนจะเป็น รีเอามาย้อม Eye of Agamotto แก้วน้ำป่ะ เออ นะแต่ถังเนี้ยสวยมากสวยมากครับชอบมากอีกหนึ่งถังเลยสำหรับปี 2022 จบไปถังที่ 2 เรียบร้อยไปกันเร็วๆ <laughs> เพราะว่ามันเยอะเรื่องต่อมาของปีก็นี่เลย Thor Love and Thunder Marvel อันนี้ของ Major นี่เลยนะเป็นหน้ากาก Thor นะอันใหม่ชุดใหม่สีทองอันนี้แล้วก็เป็นเสาอันนี้ เก็บอันนี้มาเพราะว่า สวยดีนะ เป็นเหมือนอารมณ์ผมเก็บพวกหมวกพวกอะไรด้วย แล้วก็คิดว่าหมวกอันนี้คงไม่น่าจะได้จัดไม่มีใครทำอยู่แล้ว แล้วคงไม่ไปบ้า custom ทำออกมาก็เลยเก็บถังป๊อปคอร์นอันนี้เป็นตัวแทนหมวกไปก็สวยเลยนะครับ อันนี้คือของเมเจอร์แต่มันไม่จบแค่นั้นเรื่อง Thor Love and Thunder มันมีค้อนเมลเนียออกมาทั้งสองค่ายเลย แต่ของ SF สวยกว่าถ้าใครจำได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ อารมณ์เป็นเหมือนอลูมิเนียมบางๆนะเหมือนเหล็กเลยแต่ขนาดไม่ใช่1ต่อ1นะ แต่สวยมากหมดเร็วมากนะ วันที่หนังฉายวันแรกจำได้ว่าเหลือของน้อยมาก วันเดียวหมดเกลี้ยงนะสวยมากสวยมากมาพร้อมฐาน ส่วนของเมเจอร์ทำเป็นแก้วน้ำและเป็นพลาสติกไม่ได้เงาแบบนั้นนะ ของก็ออกสู้ SF ไม่ได้สำหรับค้อนเมลเนียจากเมเจอร์นะครับ จากเรื่อง Thor Love and Thunder เดี๋ยวจะพูดถึงของที่ผมซื้อมาก่อนละกัน และเดี๋ยวจะไปปิดท้ายกับอันที่ไม่ได้ซื้อมาแล้วแบบว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ต่อมากับนี่เลยครับถังป๊อปคอร์นนี่เลยเนซึโกะนะจากดาบพิฆาตอสูรอันนี้จาก USJ Universal Studio Osaka นะครับ Japan อันนี้ออกมาไม่ใช่ปี 2022 ออกมา 2021 นะ แต่เพิ่งได้มานะเคยรีวิวไปแล้วตอนนั้นราคามันสูงมากแล้วพอดีไปเจอคนโพสต์ขายราคาดีก็เลยรีบจัดเลย เพราะว่าเป็นหนึ่งใน list ที่อยากได้มานานแล้วนะถังนี้เรียกว่าสวยมากนะ ตัวโมเดลน้องเนซึโกะนี่คือว้าวมากๆเลยนะครับ ใครที่แบบชอบดาบพิฆาตอสูรก็อันนี้น่าเก็บสะสมมากๆเลย อ่ะจบไปอันนี้ ต่อมาข้างๆกันเลย นี่ก็อย่างที่บอกอันนี้มาจาก Disney Park นะ มีทั้งโตเกียวแล้วก็ Avengers Campus Disneyland ที่แคลิฟอร์เนียเป็นถุงมือ Shuri Gauntlet นะ ออกมา Black Panther Wakanda Forever นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว สเกลเกือบ1ต่อ1เลยนะ ถ้าเกิดจัด 2 อันก็จะเป็นแบบมือคู่ชูริ มันจะมี กระบอกแก้วน้ำที่ใส่ขวดน้ำอะไรเงี้ยแล้วยกกินน้ำได้เท่ๆนะครับ อันนี้ก็เจ๋งดีนะ จริงๆแล้ว Black Panther เนี่ยออกมาเพียบเลยนะครับ ทั้ง SF แล้วก็ Major ใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันนะครับ ของ Major ก็จะมีตัวภูเขาวาคานดาที่เป็นรูปเสือนะ แล้วก็มีถังป๊อปคอร์นทั่วไปแก้วน้ำ topper แบบนี้อะไรแบบนี้นะครับนะส่วน SF ที่จะว้าวหน่อยก็คือมีไอ้ Royal Talon Fighter ยานนี่แหละของ Black Panther ลำเบิ่มเลย แล้วก็เป็นถังป๊อปคอร์นที่แพงที่สุดของปี 2022 เซ็ตละ 850 บาทนะ แต่ยานมันลำใหญ่อะแอบอยากได้เหมือนกันนะเจ๋งมากๆนะครับผมแต่ผมมีไอตัวยานลำนี้เป็นเลโก้แล้วก็เลยไม่จัดดีกว่านะก็ใครอยากได้ก็ไปตามเก็บเอาแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Black Panther Wakanda Forever จบไปอีกหนึ่งเรื่องครับเหลืออีก2ถังอ่ะมาดูถังข้างล่างก่อน นี่เลยกับ Black Adam นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องจาก DC นะ มี 3 เรื่องนะจริงๆแล้วมีLeague of Super Pets ที่เป็นการ์ตูนสัตว์นะอันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแก้วน้ำ topper เฉยๆนะสำหรับเรื่องนั้น แต่ 2 เรื่องหลักที่เป็นหนังเลยปีนี้ batman กับ Black Adam Black Adam ก็จะมีเป็นเหมือนถังป๊อปคอร์นเป็นตัว Black Adam กับ Hawkman แล้วก็มีถังเนี้ยที่เป็นแบบลายเนี่ยภาษาแล้วก็มีไฟ LED เปิดขึ้นมาได้เนี่ยก็เลยเก็บถังนี้มันก็โอเคอยู่แล้วก็ตั้งโชว์เอาผมเอาโมเดลเอา Funko Pop อะไรอย่างเงี้ยมาวางไว้มันก็น่ารักดีสวยดีนะง่ายๆ ถังนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ก็เรียกว่าโอเคเลย เพราะว่าไอ้ตัวลายตัวหนังสือข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันสกรีนมาดีนะปริ้นออกมาแบบเป็นนูนๆด้วยปั๊มๆออกมาเจ๋งดีครับกับถังนี้ และก็ถังสุดท้ายของปี 2022 ที่ผมจัดมาอันนี้ก็คือ Buzz Lightyear นะครับจากหนังเรื่อง Lightyear นั่นเองนะครับผมจาก Pixar เรื่องที่ 26 อันนี้เป็นถังจาก Cinemex นะประเทศเม็กซิโกนะครับผมประเทศไทยไม่มีอเมริกาก็ไม่มีนะ ของโรงที่เมืองไทยเมเจอร์กับ SF เหมือนจะไม่มีถังอะไรเลยด้วยมั้งไม่แน่ใจกันมีแต่แก้วน้ำอะไรแบบอย่างง่ายๆอ่ะนะเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับ Lightyear นะครับ คนไม่ค่อยอินเท่าไหร่จากของเล่นกลายมาเป็นตัวจริง แต่ผมชอบนะ เรื่องราวตอนที่เขาสร้างคิดขึ้นมาอะไรเงี้ยดีรู้สึกดีมากนะ story ก็โอเคระดับหนึ่งแหละ แต่ไม่ได้สนุกเท่า Toy Story นะ แต่ถังเนี้ยมันว้าวมาก ๆ แล้วเป็นถังป๊อปคอร์นที่แพงที่สุดในคอลเลกชันนะถังนี้โดนมา 4,500 มั้งอะไรประมาณนี้เกือบ 5,000 รวมชิปปิ้งรวมภาษีนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยมันเป็นเหมือนชุดของบัส แล้วก็มีตัวที่เป็นเหมือนชุดนักบินอวกาศเนี่ยไอ้ลูกข้างบนเนี่ยที่ปิดหน้าแล้วมันก็มีปุ่มกดสามารถเปิดขึ้นมาได้เป็นสปริงแบบนี้ด้วย เท่มากเท่มากนะ แต่ไม่ได้มีระบบไฟอะไร แต่แค่นี้ก็ว้าวแล้วเจ๋งแล้วสวยมากกับถังนี้ ก็เรียกว่านี่อะไรถังเนี่ยคือถังโปรดที่สุดเลยนะไม่ใช่เพราะว่ามันแพงด้วยนะ เพราะว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยมันเจ๋งดีไม่เคยแบบ ซื้ออะไรแบบว่าถังป๊อปคอร์นแพงขนาดนี้เลย แต่ก็ชอบมากที่สุดก็เลยยอมจัดมานั้นได้มาจาก eBay ด้วยนะครับผมมันก็เลยแพงราคามันสูงกว่าปกติก็ต้องยอมแหละ เพราะเราไม่มีโอกาสไปซื้อที่หน้าโรงได้นะ เอาล่ะ นี่ก็คือคอลเลกชันปี 2022 ที่จัดมาทั้งหมดนะครับ 7 ใบอย่างที่เห็น เดี๋ยวคราวนี้จะมาพูดถึงถังที่ไม่ได้จัด แล้วมันก็ว้าวหลายถังเลยนะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามีถังอะไรบ้าง มาไล่กันไปเลยครับผมจะมีคลิปให้ดูบ้างนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดูหนังแล้วก็ถ่ายมานี่แหละ เอามาลง TikTok ให้ดูกันนะว่ามีถังป๊อปคอร์นอะไรออกมา บางอันก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว บางทีก็ลืม บางทีก็ไม่ได้ไปดูด้วยหนังอะไรแบบนี้นะ ไล่กันไปเลยครับผมถังที่ผมอยากจะจัด แล้วไม่ได้จัดเลยนะถังแรกนะครับกับเรื่องนี้เลย Top Gun Maverick นะครับผมเนี่ยมันจะมีถังที่เป็นสแตนเลสนะของเมเจอร์อันนี้ก็สวยนะครับผมนะ แต่ที่อยากได้ก็คืออันที่เป็นหมวกกันน็อก helmet เนี่ยแหละนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะจัดแล้วแต่กลัวแบบมันแตกลายเกินไป ไม่รู้จะเอามาตั้งโชว์ที่ไหนไม่มีพวกนะไม่มีเพื่อนก็เลยตัดใจว่าไม่เอาดีกว่า แต่เป็นถังหนึ่งที่สวยมาก แล้วถ้าเกิดเอาไปทำสีเพิ่มให้มันแบบเหมือนหมวกกันน็อกแบบนักบินอวกาศมากกว่านี้นะมันก็จะเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับหมวกจาก Top Gun ต่อมาครับผมอีกหนึ่งคู่ที่อยากจัดเราไม่ได้จัดครับผมเป็นสาย anime ก็คือเจ้า Mask Rider ถังไอ้มดแดงอันนี้นะออกมาอารมณ์เป็นเหมือนบัสเลยนะครับจากเมเจอร์นะสวยมากนะจริงๆแล้วขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์นะแต่ก็แอบแบบหาที่วางโชว์ยากเหมือนกัน ก็ตัดใจเหมือนกันไม่ซื้อนะมีคนเอาไปทำสีแบบว่าให้มันเงาขึ้นอะไรอย่างนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ออกมาพร้อมๆใกล้เคียงกันเลยกับเจ้าอุลตร้าแมนนะครับชินนะจากเรื่องนี้ก็สวยอีกเหมือนกันนะครับคู่กันเลยออกมาใกล้เคียงกันถ้าจัดตอนนั้นต้องจัดทั้ง2อันก็เลยแบบตัดใจไม่เอาทั้งคู่เลยนะไม่มีที่จะวางแล้วแต่เห็นหลายๆคนจัดมาสวยมากๆนะครับสำหรับถังคู่นี้จากเมเจอร์อีกหนึ่งถังครับผมโดราเอมอนนะครับตัวนี้นะผมก็มีถังโดราเอมอนมี Time Machine มีตัวโดราเอมอนซูเปอร์แมนนะตัวนี้ก็ น่ารักประหลาดประหลาดดีแต่ก็เลยแบบเฉยๆเพราะว่ามันมีเยอะมากไอ้ถังป๊อปคอร์นโดราเอมอนอ่ะพอๆกับไอ้มินเนี่ยนเลยนะถังนี้ก็ออกมาปี 2022 อีกถังหนึ่งก็น่ารักดีนะใครอยากได้ก็ของเมเจอร์เหมือนกันครับถังนี้ต่อมาครับของเมเจอร์อีกเหมือนกันครับผม Powerpuff Girl อันนี้อยู่ดีๆก็ออกมารู้สึกไม่มีหนังไม่มีการ์ตูนด้วยนะอยู่ดีๆเอาออกมาขายเฉยเลยนะแล้วก็มี3ตัวเลยใครที่ชอบ Powerpuff Girl ก็ต้องจัด3เซตแบบนี้มันถึงจะครบแก๊งแต่น้องน่ารักมากทั้ง3ตัวเลยนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งถังที่แบบ จะซื้อไม่ซื้อจะซื้อไม่ซื้อหลายครั้งมากนะกับถังป๊อปคอร์น One Piece นั่นเอง Red Film Luffy นะไอหีบสมบัติอันเนี้ยโหแบบ จะเอาแล้วแหละหลายครั้งมากแต่ตัดใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีที่จะวางนะครับแล้วก็มีเนี่ย คนเอามาทำสีตีบวกแบบสวยมากนะเป็นถังแบบป๊อปคอร์นที่ทำสีออกมาแล้วสวยสวยสวยเลยว้าวเลยนะแล้วก็ตัวลูฟี่ก็เป็นเหมือนโมเดลแบบนั่งอยู่ข้างบนแบบเจ๋งมากนะก็จัดได้เลยถ้าใครชอบวันพีซห้ามพลาดเลยถังนี้ต่อมาครับผมเรื่องสุดท้ายของปีกับอวตารนั่นเองนะภาค 2นะก็มีทั้ง2ค่ายเลยนะครับเมเจอร์ไปเก็บภาพมาให้ก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นง่ายๆนะแบบนี้ทรงอลูมิเนียมสกรีนลายนะโลโก้หนังตัวละครจากหนังมีแก้วมี topper แล้วก็จะเป็นแก้วน้ำลายแปลกๆเพราะว่าธีมของหนังเรื่องนี้มันคือ The Way of Water ที่เป็นน้ำนะขวดน้ำมันน่าสนใจเหมือนกันส่วนของ SF ก็จะเป็นเหมือนกะละมังถังป๊อปคอร์นใสๆพลาสติกนะสีน้ำเงินเป็นเหมือนน้ำแล้วก็เปิดไฟ LED ได้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เฉยๆไม่ได้ต้องจัดอ่ะก็แต่ถ้าใครสะสมแบบครบทุกเรื่องก็คงต้องซื้อเหมือนกันนะชอบของ SF มากกว่าของ Major นะสำหรับอวตารเกือบลืมไปอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องนี้ก็โผล่มาแบบงงๆเหมือนกันนะของ Major กับ Astro Boy นะครับผมก็เป็นเนี่ยหุ่นน้อง Astro Boy นะอารมณ์เดียวเหมือนกับไอ้มดแดงอุลตร้าแมนเลยเป็นเหมือนบัสครึ่งตัวมีหัวแล้วก็เปิดหน้าอกมามีหัวใจมีกลไกข้างในด้วยก็เก๋ดีเท่ดีนะอันนี้ถ้าใครเป็นแฟนอะตอมเจ้าหนูอะตอมนะก็ต้องไปจัดที่เมเจอร์แล้วล่ะครับเอาละครับนั่นก็คือถังป๊อปคอร์น 2022 นะบอกแล้วปีนี้ปีแห่งถังป๊อปคอร์นจริงๆนะอาจจะมีถังอื่นที่ผมพลาดไม่เห็นอะไรอย่างนี้มีถังไหนน่าสนใจลองคอมเมนต์ว่าสวยครับถังนี้พี่ลองไปดูดิจัดถังนี้ก็เจ๋งอะไรแบบนี้นะครับ นะมันเยอะมากจริงๆนะใครที่แบบสะสมแต่ถังป๊อปคอร์นแล้วแบบครบทุกเรื่องเนี่ยคือโคตรเจ๋งเลยสุดยอดนะแต่ผมเก็บหลายแนวอย่างที่เห็นนะก็เอาเฉพาะถังที่ชอบแปลกๆไม่ซ้ำกับของเล่นลายอื่นอะไรแบบนี้ก็พอแล้วนะปีหน้า 2023 หนังอีกหลายเรื่องเลยแน่นอนนะครับผมก็จะมีถังป๊อปคอร์นออกมาให้เราได้เก็บได้สะสมกันอีกเพียบนะก็เตรียมตังค์นะไว้ดูหนังเตรียมตังค์ไว้ซื้อถังป๊อปคอร์นกันแล้วก็เตรียมพื้นที่ไว้เก็บด้วยนะเพราะว่ามันเริ่มออกมาแบบใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะสำหรับถังป๊อปคอร์นนะครับผมเอาละครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะจัดอีกให้ดูแน่นอนจัดถังในมาเดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้ดูนี่แหละครับที่ช่องนี้เลย DJ Ten Smith Channel 10 Cave House of Toys แล้วเจอกันครับผม Peace.